แทนแทนแทนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เข้าสู่ช่วงสาระแนพาเพลินนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมสนุกสนุกกันค่ะ เกมในวันนี้นะคะชื่อเกมว่าอะไรคะคุณสา
เกมในวันนี้นะคะชื่อเกมใครเอ่ยค่ะ
เย่นะคะก็ กติกาวันนี้นะคะเป็นยังไงคะไหนเล่าดู
เกมของเรานะคะวันนี้นะคะเราก็จะมีแขกรับเชิญนะคะซึ่งเป็นเพื่อนๆในออฟฟิศของเรานะคะมาร่วมเล่นเกมนะคะซึ่งเกมของเราเนี่ยคือจะมีแพ้ระบาปหนึ่งคนนะคะที่จะนั่งบนเก้าอี้นะคะแล้วก็ถูกตีที่ศีรษะนะคะแล้วก็ให้ทายนะคะว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใครนะคะเป็นคนตีนะคะแล้วก็ ผู้แพ้เนี่ยก็คือคนที่นั่งบนเก้าอี้นะคะครบสามครั้งนะคะก็จะเป็นผู้แพ้แล้วก็จะมีบทลงโทษนะคะซึ่งบทลงโทษเนี่ยเรายังจะไม่ขอบอกนะคะว่าเป็นอะไรนะคะเรามารอชมตอนจบกัน
ใช่ค่ะไปดูตอนท้ายค่ะ
ค่ะ
โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเรามาพบกับแขกรับเชิญของเรากันเลยค่ะคนแรกนะคะน้องเมย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะส่วนคนที่สองนะคะเป็นน้องตัวเล็กน่ารักนะคะเพื่อนเราเองนะคะนันค่ะ และคนสุดท้ายนะคะคนนี้นะคะอยากจะบอกว่าสเปคหนุ่มหลายๆคนนะคะ
ใช่ค่ะ
แบบว่าหุ่นสะบึมมากเซ็กซี่นะคะคุณกิฟต์ค่ะ เอาเดี๋ยวเราก็ชื่อคุณจีน่านะคะทุกคน โป๊แล้วหนึ่งโอเคค่ะเราก็จะมาเริ่มเกมกันเลยนะคะอันดับแรกเลยนะคะขออนุญาตหยิบเก้าอี้นะคะไม่มีทีมงานนะคะทำเอง งงงงมาก
อันนี้นะคะก็จะเป็นอาวุธของพวกเรานะคะ
ซึ่งไม่ได้แจกก็มาถือกันมาเองตอนนี้ก่อนที่จะเล่นเกมนะคะเราขออนุญาตลาน้อยออกนะคะ
เข้ามาแล้ว
ใช่ค่ะเพื่อหาแพ้รับบาปเนาะ
วันนอกว่าลาน้อยออก
เอาหน่อย
น้อยออก
ฝั่งชุบกัน
อ่ะ
เราลืมแล้ว
กัน
ฝั่งชุบค่ะ
ลืมเหรอ
และนี่คือแพะคนแรกของเรานี่ค่ะ
เริ่มเลย
โอเค
หนึ่งสอง
กูต้องปิดตาด้วยใช่ไหม
ปิดตาก่อนลืมตาก่อน
สามเออ สตาร์ท
อีสา
ยางสัตว์
ยัง
ใคร
อีไอ้นัน
ไม่ใช่ไปค่ะพี่ต่อ
อีสาแน่เลยเมื่อกี้
ได้คนเดียวทีละคน
ผิดแล้วผิดแล้วมึงโดนอีกโดนอีกทีนึง
โอ้
ใคร
อันเนี้ย
โอ้โห
มันมันตีเหมือนมันเกลียดมึงปะ
อีสา
อ่านไป
ผิดค่ะ
อีกครั้งเดียว
ใคร
ผิดค่ะ
ใครแมว
ไม่บอก
ไม่บอกกันไป
กูก็เดาไม่ถูกอยู่ดีอะใครวะ
ไป
ก็เดาให้มันถูกสิ
อีกิฟ
เอาเอาทายถูกได้ไงอ่ะ
ลงไป
ลงเลย
เออ
แล้วแล้วมึงทายถูกได้ไงอ่ะ
แล้วแล้วกูก็คือ
ต้องหลับตาเปล่าหลับ
หลับ
นะขอเบาๆนะอย่าแรง โอ๊ย ใครวะ
ใครคะ
ใครที่เกลียดกู ทุกคน เร็วๆค่ะ พี่นัน
ไม่ใช่อ่านไป
ผิดค่ะหันไปค่ะ
ใช่
ใคร
จ๋าผิดค่ะ
ผิด ใครไม่ใช่ไปค่ะพี่ต่อ
อีไอ้นันอีสาแน่เลยเมื่อกี้
ได้คนเดียวทีละคน
ผิดแล้วผิดแล้วมึงโดนอีกโดนอีกทีนึงใครโอ้โห
โอ้อันเนี้ยอีสา
มันมันตีเหมือนมันเกลียดมึงปะผิดค่ะ
อ่านไปใคร
อีกครั้งเดียวใครแมว
ผิดค่ะไม่บอก
ไม่บอกกันไปไป
กูก็เดาไม่ถูกอยู่ดีอะใครวะอีกิฟ
ก็เดาให้มันถูกสิเอาเอาทายถูกได้ไงอ่ะลงเลยแล้วแล้วมึงทายถูก
ลงไปเออ
แล้วแล้วกูก็คือ
ได้ไงอ่ะต้องหลับตาเปล่าหลับ
หลับใครคะไม่ใช่อ่านไป
นะขอเบาๆนะอย่าแรง โอ๊ย ใครวะใครที่เกลียดกู ทุกคน เร็วๆค่ะ พี่นันผิดค่ะหันไปค่ะ
ใช่
ใครผิดค่ะ
จ๋าผิดค่ะ
อีเม
ใครเนี่ยฮะ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
สามครั้งแล้วนี่
ตี ไม่เดี๋ยวตีแรงอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จรายการแล้วมาเจอกันให้
แม่ไม่ใช่อย่างนั้น ใคร
อย่า
ผิดค่ะ
อ่าเราเรา
โอเคเอางี้ดีกว่ามันมันจะยากไปเราเปลี่ยนกติกาแบบนี้ดีกว่าค่ะคนที่ไปนั่งนะคะ <laughs> มาทายไม่ถูกเลยห้าครั้ง กูปากมันแพ้เลย
โอ้โหโหดมาก
ห้าครั้งพอ
โอเคเหลืออีกครั้งเดียวใช่ไหม
ก็เริ่มใหม่นะคะถือถือว่าเพิ่งแจ้งกติกา
เออใช่สี่ครั้ง
อ่ะเริ่มใหม่
อ่ะแล้วครูต้องโดนตีอีก
ใช่ ตีค่ะ
อีสา กูมึงรู้ปะทำไมกูรู้ กูดูจากเอ่อแรงเครียดแค้นของมันและน้ำหนักมือที่มันใช้ตีกู
สาหนึ่งกิฟหนึ่งฉางหนึ่งค่ะตอนนี้นั่งเก้าอี้ไปแล้วสามคน
ไม่ใช่
เจอค่ะ
นับนับนับรอบที่พูดแก
โอเค พร้อมยัง
อุ้ยอุ้ยตีบงหูอีก ไม่อีกตีบงหู
อีกกี่มือเหรอคะ
ไอ้ อ่า
ตีค่ะตี
ว่ากี่มึงว่ามีกี่ถูกที่ถูกไหมใคร ใคร ไม่ใช่หันไปหันไปเลยหันไปเลยเสียเวลา
โอเคหนูว่าค่ะ
ใครตีเบามากเลยนะ
ไอ้นั้น ใช่ปะ
เอาไป
Hey, what happened?
เมย์ ฉางเลย
จะได้คนแพ้ไหม
ไม่ใช่ สี่แล้ว
ไม่ตี ไม่ไม่ เดียว
เราได้ผู้แพ้เราได้ผู้แพ้ในรอบแรกไปแล้ว
โอเค
ใช่คนแพ้โดนอะไร
เราจะหาผู้แพ้อีกคนนึงและนี่คือรอบที่สองนะครับเราจะมาหาผู้แพ้ที่จะ ร่วม
ชะตากรรม
ร่วมชะตากรรมกับนันนะคะรอกันรอกันรอนะคะ
ใช่ แล้วน้อยออก
น้อยออก
ไป
วางอาวุธ มึงกูอีกแล้วกูดีว่ะ
นั่งกับดวง ก็นั่งกับดวง
ทุกคนต้องทำท่าตีเหมือนกันอย่างนี้ด้วยมันจะได้ไม่รู้ว่าใครเป็นคนตี
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
ใคร
อีกิฟ
ผิด
เด็กหนึ่งหนึ่ง
แขนอะไรดีค่ะ
อีเม
ผิดสอง
ไอ้นัน
สาม
สามแล้ว
สามแล้วสามแล้ว
สามแล้วสามแล้ว
ใช่เหรอวะ อีกิฟ
สี่
อืม
รอบสุดท้ายนะคะหนึ่งสองสาม
อีเฟ
ไม่รอดได้
หนึ่ง
นั่น
หนึ่ง
ผิด
หนึ่งสองสาม
อีฉาง
สอง หนึ่งสองสาม สาม หนึ่งสองสาม
เมรอดได้ไงวะ
กูรู้เลยนะแป๊ะอีกิ๊บแน่ เกมมันรอบนี้รอบที่เท่าไหร่ละ
สา
หนึ่ง
อีกิฟ หนึ่งสองสาม
Hey, what happened?
อีฉาง
ไม่ใช่
หนึ่งหนึ่ง
อย่าให้กูรู้ ว่าใครทำกู สามคำได้ไหม เร็วไม่ใช่มึงเหรอ
ไม่ใช่กู
สอง
สองแล้วนะ
เมื่อกี้อีฉาง
สองแล้วนะ
พี่นัน
กูจะเป็นรอบที่สองเหรอวะมึง
ไป
จะเป็นผู้แพ้คนเดียวไม่ได้นะ
อีสา
หนึ่งสองสาม
อีเม
อ่ะ
มันจะไม่รู้ได้ไงวะรู้ได้ไง
หนึ่งสองสาม
นั่น
กี่ครั้งนะสอง
I am the winner สามสองรอบไม่รอบที่สอง
ไม่ใช่ผิดจ้า
หนึ่ง
หนึ่งจ้า
เมย์
อีเมย์มึงอยากตีแบบนี้เขา
อีเมย์ใช่อีเมย์ ช้อนช้อนอีกแล้วอีเมย์
มึงรายการเดียวนะกูยืนใช้ข้างหน้าด้วยอ่ะ
สอง
อีฉาง
ไม่ใช่
เออ เออ
อีฉาง
รู้ได้ไงวะ
ไป
กูรู้แผนพวกมึงแล้ว กูเริ่มฉลาดแล้ว
รอบนี้กูลดเหลือสามครั้งพอ มาแล้วรอบนี้มันโหด
เออแบบ
สามครั้ง
สามครั้งพอ
ว่ากูโดนแน่เลยรอบเนี้ย
มึงแข็งแกร่งหนึ่งสอง กูอีก
โอ้ อีเมย์
หนึ่งหนึ่งแล้ว
กูอีกแล้วเหรอ
เบาเบา
แล้วเผามึงไง
สอง เลยรอบ เลยรอบ
อีนัน
ในที่สุดเราก็ได้ผู้แพ้แล้วทุกคน
ถามไป
บทลงโทษพิธีกร
ค่ะ
บทลงโทษของเราในวันนี้นะคะ ก็คือ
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 ทาแป้งนะคะ และยืนกระต่ายขาเดียวนะคะ
จะโดนปรับ ทาแป้งแบบว่ากลับบ้านไปมีไอ
ใช่ ทาแป้งแบบไม่มี non-stop
ทาแป้งแบบ
เต็มที่
ไม่หมดขวดไม่เลิกทา
ไปดูบทลงโทษครับ
ไปกันเลย
นี่ก็คือบทลงโทษของเรานะคะก็คือใช้แป้งทาหน้านะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
ยืนกระต่ายขาเดียวนะคะหลับตา พอแล้วพอแล้วหลับตา
เอายัง กูไม่ต้องหายใจแล้ว
มาแกล้งเพื่อนอ่ะ
มึงไม่มีใครทำนั้นเลย
จ๋าแกล้งเพื่อนทำไมอ่ะ อ่ะแต่งหน้าแต่งตาพร้อมแล้ว
อ่ายืนกระต่ายขาเดียวด้วย
อยากเข้าดู
อ๋อยืนกระต่ายขาเดียว
ทำไงอ่ะ
นี่เหรอ
นานขนาดไหนอ่ะ
นับหนึ่งถึงสิบนะ
นับหนึ่งสามหนึ่ง
พอ
เอเซบาลาลาตาเต้
โอเคค่ะทุกคนก็ขอปิดรายการเพียงเท่านี้นะคะ ก็คราวหน้าไม่เล่นแล้ว <laughs> กูลาก่อน
สวัสดีเองโดนเองค่ะ
ค่ะก็ รอเล่นก็พบกับความสนุกนะคะ อี พี หน้านะคะ ก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย